สวัสดีตอนเช้าจ้า ตอนนี้เฮากะอยู่กันที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่บ้านหนองคูจ้า พ่อเอกกำลังถ่ายบรรยากาศรอบๆ บ้านอยู่ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเดินทางแล้วจ้า เราก็เดินทางกัน 6 โมงเช้านะคะ อุ๊ย รถพุ่มพวงมาแล้ว หาซื้อแนวกิน มีหยังกินบ้าง โอ้โห รถพุ่มพวงมาแล้ว โอ้ย พ่อเอก ลุงเดีย พี่หมอนนึกว่าพ่อเอก เห็นอยู่ไกลๆ เป็นลุงเดียนะจ๊ะ
เห็นไหม เรียกกันทำไม เรียกให้มาป่วนนี่อีก
พี่หมอนอยากหยังล่ะ โอ้ อากาศเย็นเนาะ ก็เลยอัน
มีอะไรกินบ้าง นี่
ข้าวเหนียวมีนะพี่
ไหน
ข้าวเหนียวปิ้ง
นี่เอาข้าวหลามนี่
ข้าวหลามนะ สีอะไรพี่
สีแดง
แดงล้วนนะ
แล้วก็ครึ่งหนึ่ง แล้วก็อย่างละครึ่ง
มีอะไรเลย เคยไหม มีแดงล้วนเหมือนกัน ดำขึ้นขาวขึ้น ดำขึ้นขาวขึ้นก็มี
เนี่ยเลย
พี่หมอนอยากหยังวะ
ปูนสีดำ ปูนมะพร้าว
มีหมูปิ้งด้วยนะจ๊ะทุกคน เอาหนังไก่กับหมูปิ้งจ้า ได้แล้วจ้ะ ได้หมูปิ้งกับหนังไก่ทอดนะจ๊ะ คนอื่นน่าจะยังไม่เสร็จ ก็กินก่อนแล้วกัน ระหว่างที่รอ เอา เดี๋ยวๆๆ มาแต่ไสนี่ มาแต่ไส เธอมาแต่ไส เธอเป็นใคร ตามฉันมาทำไม แกต้องการอะไร อุ๊ย ไม่หยัง บ่เด้อ บ้านหลังนี้หมาหลายแล้ว หยุดเลย หนาวแน่เลย ก็หาอะไรกินไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดินทางน่าจะใช้เวลาหลายชั่วโมง หลบไฟบังไฟไว้ เออ
กินข้าวเอง
หาหาหมาหน่อย
ดีๆเฮาหมด คันไฟ
โอ้ย
โอ้ย มาได้จังไดล่ะนี่
เป็นบ่าว
ฮึ
มันรู้จักความเป็นหาคนเดะ มันไปหาอุ๋งอิ๋งเลย
เออแล้วโดกับ แล่นน้ำก้นโดต่อยๆแหม เห็นคนนี่แล่นใส่
มันหนาวบ่ มันเลยแล่นมาเรือนคน
แม่น
หนูว่ามันน่าจะหนาวแหละ
แม่มันเดือกๆมันมาเมื่อคืน
เดี๋ยวต้องนำกลับไปส่งที่บ้านน้อง
ลุงเดียวไปส่งโอ้
แต่ว่า
ลุงเดียวไปส่งใส่เมื่อคืน
แม่มันอาจจะมาเพราะว่า
เมื่อคืนเราไปส่งแค่ไหน
มาเลาะมาเล่นแต่ว่า
เพราะว่าแม่มัน
ใครไปส่งบังหรือเปล่า
ยังไม่ได้ส่งเลย
เอ้า ก็แสดงว่า
มันมาดึกๆเมื่อคืนน่ะ
ไม่ได้ไปส่ง
อ๋อ เพื่ออะไรเมื่อคืน
มันแล่นน้ำกวนแม่มันมา
อ๋อแต่ว่าผู้ใดวะ
เมื่อคืนนะ
แม่มันมาหากินพอแม่มันนั่น อยู่ในช่วงที่ให้นมลูก แต่ว่าอาหารบ่เพียงพอบัดนี้ก็จ่อย ลูกก็บ่มีน้ำนมสิกินบาดนี้
แม่มันมาหาแนวกินอยู่เรือนหลังนี้
แม่มันก็เลยต้องหาแลนกินไปตัวบัดนี้แลนไปแลนมาลูกแลนน้ำก้นมามาฮอดเฮือน
เซาโด่เซา
บักโดก็เลย ดูแล สีแดงบ่แม่นสีคือแม่ แต่ว่า มีสายเลือดโดนะ
อืม บ่แม่นดอก
มันหน่อยโหดวะ
บ่แม่นดอก
แม่นบ่แม่นลูกโด
มันหน่อยโหด
ลูกโดบ่แม่นจังได๋ล่ะ
หน้าตาบ่คือลูกโด
บ่เคยเห็นหน้าแม่มันเว้ย
ลูกโด
แม่มันตัวน้อยๆตัวจ่อย
บ่แม่มันบ่น้อยเด้อหมาพันธุ์บ้านเฮานี่ล่ะ
บ่จ่อยมันบ่เกี่ยวกับพันธุ์เด้ป้า
แต่ว่ามันจอยพอมันมีลูกอ่อน
จ่อยเพราะมันจ่อยซื่อๆโด่
แต่ก็สีคือกันน่ะกับตัวน้อยๆ
ฉันอาบน้ำแล้ว ออกไป อย่ามาใกล้ฉัน
แต่ว่าหนามันคือลูกโด
โดคือเฮ็ดหน้าตาอ่อนอ้วน
โด่
นั่น
เจ้าเนี่ย
โดเพื่อขนาด
เนี่ย
มาอีกว่ะ
อุ้ย
โด
ขอมือ ขอมือ เอามือแล้ว
ขอมือกันได้พร้อม
ทางใดก็ได้ในค่ะก็ได้ ขอมือนะคะ ขอมือเลย เอามานี่ โอ้ ฉลาดเนาะ
ฉลาดพร้อม
เอามานี่
ตัวผู้หรือตัวแม่นั่นน่ะ
ตัวแม่ นั่งลง นั่งลงก่อนแล้วลง นั่งลงก่อน
บ่แม่นอาหารหมาดู หมาเขาบ่กินข้าวเช้าดอก ทันได้ฮอดยาม ท่าก่อน
เขาบ่กินข้าวกับหนังไก่ทอดดอก
โอ้ 700 กว่าโล 700 กว่าโล
ที่หม่องมึงไป
FC เพิ่นส่งผมแท้มาให้
วิกผมบ่ บ่แม่นเห็นแม่น้อยว่าอยากได้บ่ กินบ่หมูปิ้ง
กินด้วย หมูนี่ถืกดาด
เอาวันเมาหยังเกาะอุ๋งอิ๋ง
เมาช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เมาช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตต่างประเทศ
<laughs> โอ้ ช็อกโกแลตอันทางในมันมีอันน้ำมันบ่จ๊ะ
วิสกี้
มีวิสกี้
โอ้
เป็นไง กินไปจักก้อนจ้ะ
สอง
เอาเพิ่นก็บ่เอา
รู้สึกว่า
หนาว
มีน้ำอุ่น
น้ำอุ่นมันบ่ได้เปิดบ่ได้
เปิดปุ๊บมันก็สิตัด
เปิดน้ำอุ่นบ่ได้ มันตัดไฟ
เพราะว่าไฟมันตั้งบ่ถึง
อ๋อ ต้องอันไปเปลี่ยนหม้อเบรกเกอร์ เพิ่มเบรกเกอร์เฮา
แม่น เบรกเกอร์ตั้งต่ำ
เออ ไฟดับเลย
ไอ้
เดี๋ยวจะบอกว่ามาเพิ่มเป็น 50 แอมป์
หืม
ตอนนี้มัน 30 แอมป์มันบ่พอ มันตัด ผมเช้าก็ตัดสองสาม
ใส่ส่ำกันกับหลังใหญ่ก็ได้จ้ะ
เพราะตอนนี้คือมันแยก ตัวหนึ่งอยู่ของ
พี่มอน บ่ พี่มอนเข้าใจอยู่ ก็หมายความว่าเอาขนาดส่ำกันกับหลังใหญ่เลย
มันสิบ่ตัด มันเกิดหยังขึ้น มันสิฮ้อน เดี๋ยวสายมันสิรับบ่ได้ เบรกเกอร์รับได้ แต่สายไฟรับบ่ได้ ยากอีก
อยู่บ้านพี่หมอนนั่น กล่องอันเบรกเกอร์ส่ำกันกับคอมตัวหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวบอกเพิ่นว่าเพิ่มให้อีก เอาบ่ต้องเพิ่มหลายดอก เพราะตอนนี้มัน 30 แอมป์มันบ่พอ มันหลายอย่าง เอาเพิ่ม
หมาเธอมันสะกดจิตฉัน เบิ่งมัน
เบิ่ง
มันหันหน้ามาแล้วก็
เบิ่งนั่งท่าบักโดอีก
หยุดหยุด
มันนั่งท่าบักโดอีก โอ้ย เป็นตาสั่งนะ
ไปพุ่นพุ่นไปกินพุ่น
แต่ว่าเฮาบ่สามารถรับเลี้ยงได้เด้อพี่หมอ
บ่ได้แล้วจ้า เบิดโควตาแล้วหญิง
เออมีอ่อนมีอ่อน
หยุดหยุด
บักดูเนาะ
เศร้า
อีโดหน่อย
มันเป็นอีหรือเป็นบักบุนี่ โด
เป็นนางสาว
โอ้ยเนาะฮะ โอ้ย ปั่นป่วนหัวใจเหลือเกิน เจ้าแน่
โดอ้อนขนาดเลยเสาร์นี้ ลูกมาหานี่อ้อนขนาดเลย
มีน ลูกบักโดอีหลี เมียนเลยคือคัก
นั่นก็ลูกบักโดนั่นล่ะเพราะว่าบักโดไปไข่ถิ่มไว้อยู่หันอยู่หันนั่นต้องมีตัวสีดำ
อยากกิน บักโดเป็นเป็ด
อยู่หันนั่นต้องมีตัวสีดำสีเดียวกันกับบักโด
ไข่ถิ่มไว้
แต่ตัวนี้คือสีเดียวกันกับแม่
บ่บ่บ่มันต้องบ่แม่นลูกบักโด
นะบ่แม่นจังไดโดเรียก
มันเป็นลูกที่ย่าบ่ยอมรับ ปู่กับย่าบ่มัก
สีบ่คือ ทำไมหน้าตาไม่เหมือนกันเพราะว่านั่นแหละ
พ่อกุญแจอยู่กับแม่
เขามีเมียตกเมียแต่งที่เขาจัดการจัดแจงไว้ให้มึงแล้วโด มึงบ่มีสิทธิ์ที่สิไปมีลูกนอกสมรส งงเลยวะ
นี่หยัง
นั่นเห็นบ่
ดีดีบ่ยอมรับ
นั่น ดีดี
เสือว่ามันอยู่ในถุงบ่โอ้ยเอาขึ้นรถไปแล้วมั้ง
ดีดีว่าจังไดจังไปร้อยไข่ไว้
เฮาแล้ว
บังอาจมากนะพี่โด
เศร้าแน่โด ก็สิมันเนี่ย กินนี่ฉันกินได้ประมาณ30%เดะแต่ว่าเธอญาดฉันกินนั่นอีก70มันมาเฮ็ดหน้าหาเรื่อง โอ้ยโอ้ยจักว่าจะว่าโอ้ย จะโปจะโปจะโป มันสะกดจิตเฮาให้เฮาเอาถุงให้มัน
สายตา
ขยะ อันนี้ขยะ
เพิ่นแนมแต่ แนมไม่ได้สร้างยังไง้
โอ ยมาบักโต นี่แหละจ้ะ
สายตา
บ่ให้ดอกมันมีแต่ขยะมันกินบ่ได้